Don't Scream เกมนี้เราต้องเดินสำรวจไปเรื่อยๆให้ครบ สิบแปด นาที โดยที่ห้ามกรี๊ดห้ามส่งเสียงดัง ระหว่างนั้นก็จะมีอะไรหลอนๆ หรือว่าผีมา jump scare เรา ถ้าพร้อมเจอผีแล้วกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Don't Scream หรือว่าเกมที่ห้ามกรี๊ดห้ามตะโกนเด็ดขาดนะถ้าตะโกนนะจอมันจะแดงแบบนี้เลยเห็นไหมนี่คือเสียงปกติของผม คือจอมันแดงวิบวับวิบวับวิบวับแต่ถ้าผมพูดเบาๆมันก็จะเป็นจอสีน้ำเงิน เราจะต้องเดินในป่า หรือเดินสำรวจให้ครบ สิบแปด นาที โดยที่ห้ามกรี๊ดห้ามส่งเสียงห้ามตะโกนอะไรเลยนะครับ ถ้าตะโกนคือเราจะตายหมดเลยนะครับ ทุกคนโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย คือหลังจากนี้ผมจะเสียงเบาเลยนะครับ เสียงดังไม่ได้ที่เสียงดังมันจะจอแดง อย่างเงี้ยโอเค Don't Scream ใช้เวลา สิบแปด นาทีครับ โอเค ห้ามตาย ห้ามส่งเสียงดัง เริ่ม เอ้า <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ มีคน อ้าว มีคน มีคนตุยตรงนี้ด้วย น่าสงสารจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คือเหมือนเราถ่ายวิดีโออะ แล้ว อยู่ในป่า มีเครื่องบินด้วย เดี๋ยวจะไปตรงเครื่องบินนะ ผมว่า ผมอาจจะพูดแบบนี้ได้ ได้ยินไหม โอเค โอเค พูดแบบนี้ดีกว่า โธ่เอ้า อี อะไรเขากระซิบเอง โอ้ย อะไรวะ เอาไหม โอเค มาเริ่มใหม่ครับ สิบแปด นาที ฉันอยากไปเครื่องบิน เราจะบินไปต่างประเทศกันไหม ไม่เห็นน่ากลัวเลย เกมกาก เกมกระจอกมาก ผมอยากเจอผีครับ มีผีให้ผมไหม บรรยากาศวังเวงจัง ที่จริงเกมนี้มันนานแล้ว ผมควรเล่นตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ผมเพิ่งมาเล่น มีตู้กดน้ำด้วย ไปตู้กดน้ำกันเถอะ อยากกินแฟนต้า อยากกินโค้ก หิวเว้ย แล้วมันกระพริบทำไม เสียงเร็ววะ เฮ้ย น่ารำคาญ เสียงอะไร มีไฟสีฟ้าด้วย เสียงวิทยุเหรอ ไม่น่าใช่เสียงวิทยุ มีไฟฟ้า อะไรวะ ใครร้องวะ เฮ้ย อะไรอะ เล่นเทป ว่ามีเทปให้เล่นด้วย นี่เหรอ เสียวว่ะ หันหลัง น่ากลัวไปดีกว่า ไม่เล่นเว้ย มีไฟ มีไฟ เสียงใครกรี๊ดวะ ตรงนี้มีไฟด้วย เสียงอะไร เฮ้ย เลี้ยวซ้าย โอ้ย ทำไมมันหลอน เสียงนกบินนกบิน ปกติครับ โอ้ผมอยู่ในป่าคนเดียว เสียงอะไร รถไฟกระพริบ อ๋อ เข้าทางนู้น แล้วไฟดับ สิบสามนาที สิบสามนาที เอากูออกเกมนี้ เข้ามาแล้ว โอ้ เสียงอะไรวะ มินิ เขียนว่าแต่มินิมาร์ท ไปหาเป๊ปซี่กินดีกว่าอยากกินโค้ก ฮะ หาเป๊ปซี่อยากกินโค้กคืออะไรวะกู ว้า ชิบหายแล้ว นายจำกูไหม สวัสดีครับ โอ้ น่ากลัว มีน้ำให้กิน เฮ้ย หลอนน่ะ เฮ้ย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  พี่เป็นไรอ่ะ อุ๊ย กูชนใครเนี่ย เข้าได้ทางออก ออกดีรออะไรอ่ะ ทางออก เปิด ใครเดินอยู่วะ ไฟสีฟ้า เก็บ ไม่มีอะไร เฮ้ย มีเทป ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กูเล่นเทปนี้ทำไม ปิด ปิดดิ ฮะ ฮะ ผมกดเมาส์ ผมกดคลิกเมาส์ เฮ้ย อะไรอ่ะ ที่ไหนเนี่ย คนละที่ด้วย คนละที่กับครั้งที่แล้ว มันนานเนาะสิบแปดนาที แล้วต้องเดินไปที่ไหนอ่ะ โอ๊ย เซ็นเซอร์ให้ด้วย เหยียบได้ไหม ผมต้องเดินไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย หุ่น มีหุ่นด้วย ขยับได้ไหมเนี่ย คุณหุ่น ชนแม่งเลย ฮะ ฮะ หุ่นขยับเหรอ เอ๊ะ หุ่นขยับเหรอ ท่าอะไรเนี่ย อืม จะขยับทำไมครับพี่ หุ่นขยับด้วยทุกคน ปึ๊บ นี่ หุ่นยืนได้ ขยับได้ด้วย อืม เชฟ อืม เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เหมือนไม่ได้เดินอยู่คนเดียวอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย ตก เฮ้ย ไฟกระพริบ ตัวอะไรเดินด้วย เฮ้ย เลือด ไม่มีเลือด ตามเลือดไปดีกว่า อืม เฮ้ย ไฟ โอ้ มีนกมีกา สนับสนุนค่าคอมผมได้ครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ คนดูเยอะเลยจะได้ตังค์ไปซื้อคอมใหม่ ระหว่างนี้เรามาโฆษณาดีกว่า ทุกคน ใครพูดวะ ตอนนี้ผมสร้าง Discord นะครับ เป็น community ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยได้ fan art หรือนำเสนอเกมพูดคุยต่างๆ เป็น community เข้า Discord ผมมานะครับ ลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เข้ามากันเยอะ เพิ่งสร้างเลย เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ถ้าเราอยู่ Discord ด้วยกันนะครับ ว่างๆก็เข้ามาพูดคุยหาเพื่อนได้ครับ ตู้เลยวะ อยู่ไหนเนี่ย ไปเดินต่อเดินต่อ ถังอะไรเต็มเลยอะ ถังแดง ถังฟ้า โอ้ย อัดอั้นอยากพูดอะ อยากพูดเสียงดังอะ มีบ้านด้วย สิบสองนาที สิบสองนาที เฮ้ย ทำไมเป็นรูปเงาวะ อะไรอะ อ่า ไม่ได้กินผมหรอก มีเลือดด้วยทุกคนถุงเลือด ไม้ลั่น ไป โอ้ ตรงนี้ไม่เคยเดินมา ตรงนี้ตกไปเนี่ย ตกน้ำนะ กูตกน้ำนะ อ๋อ จม อะไร จะเสียงดังทำไม มันเดินไปไม่ได้อะ เสียงอะไรวะ เออ ไฟเปิดดิ ปิดทำไม ให้เดินไปไหนอะ เฮ้ย มีเลือด เดี๋ยวเดินอ้อมไปตรงนู้นแล้วกัน อ่ะ ไปไหนอะ
Okay, come on now.
ไหนอะ คัมมอน มึงอยู่ไหน มึงเรียกกูเนี่ย นะ ใครร้องไห้ มีเจร้องไห้ เจไหน เจร้องไห้ทำไมอะ เออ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 ไม่ลั่นไม่ลั่น เห็นนะเห็นนะ เห็นนะแกเมื่อกี้ นะฮะ เอ๊ะ ทำไมจำสแกร์ บ้า ปัญหาคือผมไม่ได้กลัวนะครับ ผมเจอผีได้หมดทุกตัว แต่คือผมอยากพูดไง อะไรอะเฮ้ยกา เฮ้ยใครเดินวะ อะไรอะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
กี้ทำหาอะไรวะ กี้ทำไม โอ้ย มีเสียงอะไรอะ เฮ้ยไฟแดง มีไฟแดง ใจจะติดขัดอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมองไม่เห็น แบตเตอรี่อ้าว อันนี้แพ้เหรอแบตหมดแล้วมันเหลืออีกเจ็ดนาทีอ่ะทำไงอ่ะแบตหมดอ่ะเอาแบตหมดก็หมดไปสิ อยู่ให้รอดแล้วก็ห้ามเสียงดัง เออก็ไม่ได้เสียงดังอ่ะใช่ไหมแล้วก็ดูแบตของคุณดีๆเก็บฟ้าไฟสีฟ้าอ๋อ โอเคกูบ้าแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวว่ามันจะจบไปในสิบแปดนาทีงั้นเดี๋ยวผมต่อให้ ไงสีฟ้าฟ้า นี่คือแบตใช่ไหม แบต อ่าเก็บแบตเก็บแบต ใครลองวะ ร้องทำไม ไม่ต้องร้องโอเอโอเอไม่ต้องร้อง ไปดีกว่า ชิบ ชิบ ไปแล้วไปดีกว่า เฮ้ย เราลองเดินตามถนนไปไหม ตรงนู้นเคยไปแล้วเราไม่ไป เราจะไปทางนี้ แล้วเมื่อกี้ผมจะเก็บแบตยังไงมันอยู่แต่ป่าไม่มีแบตให้เก็บ โอ้ย โหล้อใหญ่ด้วยล้อใหญ่ดูดิล้อตรงถนนอะ อืมจะเริ่มมืดแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว ใครลองวะ มีแคมป์ครับทุกคน แวะพี่แวะ เฮ้ย ใครอะ อุ้ยเสียงดัง เสียงไซเรนเงียบๆดิ โอ้ น่าสงสาร ใครมาทำอย่างนี้ได้ลงคอ เอ๊ะ นี่มันที่เดิมหรือเปล่าวะ ที่เดิมนี่ หรือเปล่า เดินตามถนนดีกว่า มีตู้กดน้ำ ตู้กดน้ำกลางป่า แล้วก็มีไฟติด ไม่ make sense ไม่ make sense เดินตามถนน มีบ้านด้วยครับ มีบ้าน เข้าไป เข้าไปในบ้านกัน เดี๋ยวมาเก็บนะ เดี๋ยวมาเก็บ บ้านร้าง โอ้ เฮ้ย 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 กูมองไม่เห็น มันมืด ไอ้ผี ผีโรนัลโด อืม ใครร้องไห้วะ มีคนร้องไห้ด้วย เดี๋ยวนี้คนร้องไห้เยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปเยี่ยมเขาก่อน เขาร้องไห้ ใครร้องไห้ อย่าร้อง โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปปลอบ แป๊บนึงเก็บแบตก่อน เก็บแบต ใครร้องวะ อะไร ร้องไห้จังเลย โอ้ย รูปหล่อ พ่อรูปหล่อ อืม เฮ้ย อ๋อ ให้เข้าไปใช่ไหม โอเค อ่ะ เข้ามาแล้ว ปิดให้กูด้วยสิ เปิดให้กูปิดให้กูสิ อันนี้ได้ เปิด ชิด มีใครอาบน้ำอยู่ไหม โอ้ย นึกว่ามีคนอาบน้ำ ใครร้องไห้อีกวะ ขยันร้องไห้เหลือเกิน เดี๋ยวไปโอบนะ เดี๋ยวไปโอบรอแป๊บ ขอเดินตรงนี้ก่อน อ๋อ ห้องนี้เหรอ เสียงมาจากห้องนี้ ไม่ใช่ ข้างล่าง โอ้ย ร้องไห้ทำไม เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปโอ้รอแป๊บ ล็อก มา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 หยุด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 ไปโอแล้ว ไปโอแล้ว ผมไปโออยู่เดี๋ยวนี้ ผมกำลังไป โอ้ย โอ้ย ร้องไห้ทำไมวะ เนี่ยร้องไห้ก็ไปเนี่ย ฆ่าแม่ง เปิด อุ๊ย อุ๊ย ประตูชน เฮ้ย โฉย มีบ้า มีผีมากอดด้วย เขินเลย เอ้า อยากเดินด้วยเหรอ เดินตามถนนครับ เฮ้ย ไฟจะดับ มองไม่เห็น โอ้ย จะให้เล่นเกมผีจะไม่มีไฟ โอ้ย มืดอีกแล้ว ขยันมืดจังวะ โอ้ย ใครกรี๊ดวะ อยากมีคนเดินข้างๆ มาเดินข้างๆเราที เสียงอะไร โอ้ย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  โอ้ย เจอเพื่อน แต่เพื่อนคนนี้หน้าแปลกๆ โอ้ย เพื่อน โห อื้อหือ ผีพอทน มืดอะ มืด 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 อยู่ที่ไหนเนี่ย มองไม่เห็น เออ โอ้ย สงสัยรู้ว่าอยาก อื้อหือ เอางี้ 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 ขอผีอ้วนๆ อยากได้เพื่อนแบบที่เราปกป้องเราได้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย แบตจะหมดแล้ว หาแบตก่อน ผมต้องวิ่ง ผมต้องวิ่งหาแบต เผื่อมีบ้านจะได้เอาแบต หาแบตเพิ่ม อ่ะ เจอบ้านแล้ว นี่นึกว่ารูปปั้นจะขยับ เปิดต้อนรับด้วย อือหือ โอ้ อะไรครับเนี่ย เปิด เปิดสิ เปิด เขาไม่เปิดประตูบ้านให้ผมอะ วิแบตมันจะพอไหมห้านาที ขอให้พอเถอะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย หุ่นขยับ ขอแบตกล้องหน่อย น่าจะต้องหาในบ้าน อ๋อ อันนี้อาจจะมีทางเข้า กล้องซ่า กล้องซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกรอบหนึ่ง อ่า อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดประตู อย่ามาแต่ผีได้ไหม สองนาทีห้าสิบวิ อีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น เราจะรอดแล้ว อู้ มันไม่เป็นแบบอ่ะมาแล้ว อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผีพุ่งหัว แต่ตอนนี้ผมหาแบตไม่เจอ หนึ่งนาทีสี่สิบวิผมจะชนะ แต่ผมว่า เร็วแบตจะเพิ่งหมด หนึ่งนาที แบตลงแล้ว ไม่ แบตลงแล้ว ใครเดินผ่านวะ แน่ๆ จบแล้วจบแล้ว ไม่ มืดแล้ว หนึ่งนาที โอ้ย นาทีสุดท้ายยังเอา ห้าสิบห้าวิ ไม่ มันห้าสิบห้าวิไม่มีแบต มันจะอีกนิดเดียว โอ้ย พอ ผมเล่นถือว่าเล่นครบสิบแปดนาทีแล้วทุกคน โอ้ย มันไม่มีแบตเลยอ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าเกมนี้ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าแบตนี่หายากจังเลย ผมไม่เจอแบตเลยทุกคน โอเค อยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมเข้า Discord มานะ เราสร้าง community ของเราเลยนะครับ เราจะได้สนิทกันมากขึ้นนะครับ ไว้คุยกันนะครับทุกคน เจอกัน บ๊ายบาย